ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเงินได้จากต่างประเทศอย่างเงี้ยถามว่าหลักของกฎหมายเนี่ยมันต้องเสียภาษีในประเทศไทยไหมก็อยากจะบอกว่าถ้ามันเข้าเงื่อนไขของกฎหมายค่ะถึงเป็นเงินได้จากเมืองนอกนะคะก็ยังต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยด้วยแต่มันก็มีวิธีการนะคะที่บางครั้งช่วยเรานะคะให้ save ภาษีได้จากช่องของกฎหมายเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะสมมุตินะคะวันนี้ A กับ B เดินทางไปประเทศอังกฤษเพื่อจะไปทำงานที่เมืองนอกตั้งแต่เดือนมีนาเดือนมีนาเดินทางไปอังกฤษใช่ไหมคะแล้วหลังจากเดินทางไปปุ๊บปรากฏว่า A โชคดีถูกลอตโต้มาเลย50 ล้านที่อังกฤษมีนาไปปุ๊บเมษาฉันถูกเลยA ก็ดีใจเฮ้ยได้มาแล้วเว้ย50 ล้านก็เอาเงินทั้ง50 ล้านเข้ามาในประเทศไทยเลยนะคะหลังจากปีที่ได้รับเงินได้สมมติเขาไปปี65เนี่ยมีนาปุ๊บไปเมษาฉันถูกเมษาฉันเอาเงินกลับมาเลยตอนปี65 50 ล้านแล้วก็อยู่ในไทยยาวเลยอย่างเงี้ยแบบนี้ค่ะ A ค่ะก็ต้องนำเงิน50 ล้านที่ได้รับนะคะเสียภาษีให้กับประเทศไทยด้วยถึงเงินนั้นอ่ะฉันถูกลอตโต้ที่เมืองนอกก็ตามนะคะแต่ B ที่ไปกับ A ก็ยังอยู่ทำงานต่ออยู่ไปปุ๊บปรากฏว่า B ก็เอ้ยโชคดีถูกมา50 ล้านเหมือนกันแต่ถูกในช่วงเดือนพฤศจิกายน B ก็เอาเงินนะคะเข้ามาในประเทศไทยเหมือนกันนะ50 ล้านที่ได้ตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะในปีที่เกิดเงินได้เลยนะคะ A กับ B นะคะจะแตกต่างกันตรงที่ว่า A ค่ะต้องเสียภาษีจากเงิน50 ล้านที่ได้รับด้วยนะในการถูกลอตโต้ที่อังกฤษก็ตามแต่ B อะค่ะไม่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยมันเป็นเรื่องของหลักแหล่งเงินได้ที่เกิดที่เมืองนอกใช่ไหมถ้าเราเอาเข้ามาในเมืองไทยในปีที่เกิดเงินได้เนี่ยโอเคทั้งคู่ทั้ง A ทั้ง B เอาเงิน50 ล้านที่เกิดเงินได้ปุ๊บเข้ามาทันทีเลยแต่ความต่างคือ A อะค่ะเขาอยู่ในเมืองไทยถึง180 วันมันครบทั้ง2เงื่อนไขมันทำให้เงิน50 ล้านของ A ที่นำเข้ามาต้องเสียภาษีให้กับประเทศไทยแต่ที่ B อะค่ะก็ถูกเหมือนกันแต่เขาเอาเงินเข้ามาตอนพฤศจิกาใช่ไหมปรากฏว่าทั้งปีภาษีคือ1 มกราคมถึง31 ธันวา B อะค่ะอยู่ในเมืองไทยไม่ถึง180 วันก็เลยเป็นเหตุให้มีเงินเหมือนกันเอามาจากเมืองนอกเหมือนกัน A ต้องเสียภาษีในประเทศไทยทั้ง50 ล้านแต่ B ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีทั้ง50 ล้านนี่คือช่องของกฎหมายค่ะซึ่งอาจารย์นวลก็ได้สอนนะคะให้ไว้ในมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านนะคะเป็นการใช้ช่องของกฎหมายที่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย 100% นะคะแต่จะช่วยให้คนที่รู้ค่ะสามารถ save ภาษีได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะถ้าอยากเรียนรู้ภาษีแบบง่ายๆนะคะก็สามารถทัก inbox เพื่อขอราคาพิเศษนะคะได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ